สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็นี่ของที่เราจะรับรถเราในวันนี้นะคะ ก็มีผ้าผ้าซิ่นนะผ้าไหมแล้วก็แพรวาเนาะนะนะคะ มีผลไม้เก้าอย่างนะ มีน้ำอบน้ำหอมเนาะ มีน้ำมีพวงมาลัยมีขันห้านะคะ ก็ได้โทรถามนะคะ ที่บริษัทคูโบต้าสกลนครเนาะบอกว่าออกมาแล้วนะคะรถขนส่งออกมาแล้ว แล้วก็รอนะรอรับรถเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาดีนะคะ ก็รอนะรอรถมาถึงก่อนเนาะตามเวลาที่เรากำหนดนะ วันนี้นะคะลูกชายกับลูกสาวนะพี่น้องไม่ไปโรงเรียนนะ ไม่ไปโรงเรียนอีกแล้วนะบอกว่าอยากดูนะคะอยากดูรถไถนะที่พ่อกับแม่ซื้อเป็นหยาดเหงื่อแรงกายของเราเนาะที่ทำมานะคะทางปีไม่ว่าจะสดหรือผ่อนนะคะ มันก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราหาได้เนาะตอนนี้นะคะลมแรงมากนะ ใบยางก็ร่วงนะ เมื่อกวาดเมื่อเช้ารกอีกแล้วมาต่อยก็น่าจะแต่งตัวยังไม่เสร็จนะคะวันนี้เราก็ตื่นแต่เช้านะคะลุกมาทำกับข้าวปรุงอาหารเนาะก็มีซุปมะเขือมีของหวานนะคะทับทิมกรอบมีลอดช่อง มีแกงเขียวหวานนะปลาทูไส้กรอกนะก็มีอาหารเล็กๆน้อยๆก็ไปกินดิลูกไอเดียบอกหิวข้าวแล้วนะคะเราก็กำลังรอรถไถของเรานะคะ มาส่งเนาะวันนี้ก็สุดแสนดีใจนะคะไอเดียไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าไอเดียบอกหิวข้าวแล้วสายแล้วนะพอมาต่อยเอาไปหามีดมาเฉาะมะพร้าวนี่ไว้อืมกว้างแล้วโอ้ยพ่ออย่าไปนอนลงแบบนั้นทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจอกจอกจอกเข้าไปนะ
ไม่ได้นึ่งข้าวอยู่เมื่อเช้านี้
นึ่งที่ลูกในกระติบนะ
เรียบร้อยแล้วบอก
เออ
หืม
เออ เสียบเลย เอาเลย ไอเดียกินก่อนเลย โอ้ ลมพัด ลมพัด ไม่กวาดแล้วนะคะ รอบนี้ไม่กวาดแล้ว เอามาปิดไหมฝามัน เดี๋ยวเราไปดูไอเดียกินข้าวกันนะคะ กินข้าวกับอะไรลูก กินอะไร
ขอบคุณครับ
โอ้ ของหวานทำไมไม่เอาช้อนล่ะนะ
อืม
มาเราโอ้ช้อนจมน้ำ อร่อยไหม กินปลาทู
เอาละครับ
สองตัวพี่น้องไม่รู้จะหมดไหม
เอ้ย มีผ้าเช็ดโต๊ะไหม
ไอเดียเช็ดเหรอเด้เมื่อเช้า
แล้ว
เช็ดแล้วบอก เช็ดแล้ว
มาครับกินข้าว
ครับ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก ทำไม ตื่นเต้น
รอ รอรถกับพ่อ
รอรับน้อง น้องพารวย อืม รถไถคูโบต้าสี่สิบแรง คือน้อง คนสุดท้อง ไอเดียเป็นพี่ นะ ชื่อน้องพารวย ฮะ เออ ให้มันไปกันลำเหอะ ไอเดียเรียกจะเรียกน้องพารวยไหม ก็เรียกน้องพารวยสิลูก
ค่อยจะเรียกรถรถไถเฉย
รถไถน้องพารวยนะ ชื่อน้องพารวยนะ เขาต้องมีชื่อ เหมือนไอเดียก็ยังมีชื่อนะคะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ เราก็รอเนาะนะคะ รอรถไถมาถึงบ้านไอเดียกินข้าวรอเลยแล้วกันนะ พบกันใหม่นะคะ มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้สวัสดีค่ะ ครับเลยลูก
สวัสดีครับ